เริ่มต้นกับ Leica M Film ควรเริ่มต้นกับกล้องตัวไหนดี คำถามนี้น่าจะเป็นคำถามยอดฮิตสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นกับ Leica M Film นะครับ เพราะถ้ามองดูแล้วจะพบว่ามันมีรุ่นอยู่เยอะมาก M2 M3 M1 เยอะแยะไปหมดเลยครับ และให้พูดกันตรงๆ มันก็มีเสน่ห์ของมันในแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับ แต่สำหรับมือใหม่และผู้เริ่มต้นเนี่ยก็คงต้องการกล้องที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ง่าย และฟังก์ชันครบถ้วน มีระบบวัดแสงในตัวช่องมองภาพโอเค เราก็แนะนำเป็น Leica M6 ครับ รุ่นนี้มีครบทุกอย่าง และเป็นกล้องที่มีสายการผลิตยาวนานที่สุดของ Leica นะครับมากกว่า 20 ปี จน Leica ต้องนำกลับมาผลิตในปีนี้ M6 เองก็มีรุ่นย่อยเยอะแยะมากมายเลยครับ ถ้าจะให้แนะนำก็รุ่นไหนก็ได้เลยครับ เอาที่ทำงาน 100% และราคาสภาพถูกใจคุณนะครับสำคัญที่สุดสำหรับมือใหม่ก็ควรจะซื้อกับร้านที่น่าเชื่อถือที่สุด รับประกันและให้คำแนะนำกับเราได้นะครับ เพราะว่าเป็นกล้องตัวแรกเนี่ยเราก็ไม่อยากจะหงุดหงิดกับการใช้งานของมันนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆดูค่อยๆเลือกกันไปครับ ขอให้ได้กล้องที่ถูกใจครับผม